สวัสดีครับผมไกด์พาเที่ยวโดยนายไก่นะครับ วันนี้จะพาท่านมาชมอุปกรณ์ที่ใช้กับระบบน้ำเกี่ยวกับการเกษตรที่เห็นนี่นะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวนี้มีวิธีประหยัดในการสูบน้ำมากมายใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถซื้อครั้งเดียวอายุการใช้งานยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี แผงโซลาร์เซลล์มันก็มีหลายราคาครับ อันนี้ที่เห็นโบชัวนี่ก็ ประมาณ สามร้อย สามร้อย วัตต์ แล้วก็เป็น สองร้อยห้าสิบ วัตต์ อยู่ที่แผงโซลาร์เซลล์กี่แผง สี่แผง หกแผง แปด แผง อายุการใช้งาน ยาวนานนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่าย สูบน้ำได้เป็นระยะทาง แล้วแต่แรงม้า แล้วแต่พลัง จำนวนวัตต์ของโซลาร์เซลล์ ถ้าท่านสนใจก็ สามารถติดต่อได้ตาม เบอร์ที่อยู่นี้นะครับ เพื่อเป็นทางเลือกให้แก่เกษตรกรยุคใหม่ นำไปใช้งานประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวครับ ขอบคุณครับ